สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Nissan Tida หนึ่งจุดหก hatchback ห้า ประตู รถปี สองพันหก เกียร์ออโต้ รถบ้านลำดับที่สอง รถไม่เคยติดแก๊ส เลขไมล์วิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร รถสวยสภาพเดิมไม่เคยขับชน เจ้าของใช้รักษามาก ภายในสีดำสวยสะอาด ภาษีหมด สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ห้องเครื่องเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก พลิกคว่ำหรือจมน้ำ ขอขายที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ